พ่อพ่อสองหัวพ่อ
อุ้ยขี้เดียนขี้เดียน
นี่นี่นี
นี่ดินดี่ครับ
คนมากินพยาธิอันนี้นี่แหละพยาธิไส้เดือนแบบนี้เลย
ดินดี นี่ดินดีครับ
อ่า
อันนี้กินได้
กินได้นี่ผักปลอด
กินได้ปลอดสาร
คือมันปลอดสารไส้เดือนถึงไส้เดือนถึงได้มา
แม่น
อืม อ่าอ่ามุมกล่อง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 
มุมกอง อ๋อมุมกองมุมกองอะไร
มุมกล่องเออ ง่ายคือดี อาจจะเอาออกขางเด้ออาจจะลงหาขางตัวก็กินไปเลยนะ
โอเค ได้อ่ะ
หนึ่งสอง เอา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 
ไอ้ก็มุมกล่องไอ้ก็มุมกล่องไอ้
ตาบดีว่ะช่วงนี้อันนี้ว่าออกข้างๆไหม
นี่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 ดี
นี่แม่งสร้างงอบโมเมนต์โมเมนต์ ไม่ใช่ไม่ช้างเฮ้ยเคยเห็น เนี่ยเนี่ยสายพันธุ์ใหม่ไหมเนี่ย
เฮ้ย คือจะแมงแข้งไงแมงแข้งตระกูลแมงแข้ง เฮ้ยเอ้า
ว่ามีกินว่ะบ่รู้สึกว่ามีอย่างเลย
บ่ แมนเพราะว่ามันจับอยู่ข้อไอ้พี่
อ้าวบ่ อ้าวโอ้หามเว้ยกูว่าคือบ่มีอย่างเข้าปากว่ะ
อย่าละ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  แต่บางขันในเขาปากเต็มๆเลยไอ้ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆนะครับผมทางด้านช่องครับผมไป ไปเลยครับไปเลยครับทางสายไอ้ทางสายทางสายไอ้ <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับอย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับผมไปครับไปเลยฮะ ไปเลยจ้ะ
ไปครับไปได้ครับ
ไปเลย ไปเลย ไป ไปสิ ไป